One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสู้คนสุขคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเสียงแจ้วแจ้วจอยจอยมาห้องอยู่กลางสวนเด้อค่ะมื้อนี้เอา เป็ดก็มานกก็มานะคะท่ามกลางสวนวันนี้ยี่สิบสามองศาได้นะคะ ตอนนี้เวลาก็บ่ายโมงกว่าๆมาแล้วเนาะค่ะ ก็จะมีคนมานั่งอยู่เหมือนกันนู่นเขาพาหมามาตากแดดกันนะคะ ฝรั่งเห็นแดดแลนไซเมืองไทยเห็นแดดแลนหนีนะคะ แดดเมืองไทยก็ตายขึ้นไปเลยเนาะค่ะ เมื่อนี้ก็มีเรื่องมาจมให้ฟังนิดหนึ่งนะคะ เรื่องมาเว้าสู่กันฟังนั่นล่ะจ้า ยังไงก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจมาตลอดนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องน้อยๆไปเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า โอ้ยเสียงนกก็คางแง้วแง้วแง้วเลยนะจ๊ะ สัตว์สงวนนะคะ ไม่มีสิทธิ์จับกินนะคะ เป็ดป่านกป่าเป็นสัตว์สงวนของเขา เป็ดมันก็มาใกล้เราอยู่หรอกค่ะ มันเคยได้กินอาหารจากคน คนมาโยนขนมปังเรื่อยอะไรเรื่อยนะคะ แต่ไม่มีสิทธิ์จับค่ะ โดนจับอย่างเดียว ถ้าเป็นบ้านเราคงไม่เหลือเนาะค่ะ ตายแล้วล่ม เมื่อกี้ยางมาล่มเข่าข้อนิดนึงก็เลยสิเป็นตันดังตันจมูกนะคะ มีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีกคะ วันนี้ก็ขอ พูดเรื่องแฟนเก่าแฟนอีกรอบแล้วกันนะคะ ไม่เลิกลาไม่ยอมหยุดเหมือนกันนะคะ หลังจากไปเยี่ยมบ้านน้องชายน้องสะใภ้แล้ว โตโต้ก็ปล่อยให้พี่น้องก็คุยกันเนาะค่ะ ตามคลิปที่ผ่านมา แฟนโตโต้เองก็มาคุยให้ฟังว่า เขาก็โทรไปหาแม่เขาอยากไปหาแม่ สรุปแล้วที่โตโต้พูดไว้ตั้งแต่ตอนคลิปแม่ย่าก็เป็นเรื่องจริงค่ะ เขาก็เข้าทางแม่ย่านั่นแหละค่ะ เพราะว่าแม่ย่ากับเขาเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยตั้งแต่ตอนเป็นลูกสะใภ้กัน แปดเก้า ปีนะคะ เขาไปเที่ยวไปเล่นไปหัวด้วยกันตลอดนะคะ เขาก็โทรไปหาแม่ย่าเขาก็ไปหาแม่ย่า แต่เราก็ไม่ได้ว่าใครนะคะ แม่ย่าเขาก็คงจะเหงาเขาอยากมาก็มานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องขึ้นอยู่กับแฟนเรานะคะ เขาก็ไปหากันไปคุยกันพาแม่ย่าออกไปข้างนอกไปเมืองใกล้ๆเหมือนกันนะคะ ไปกินกาแฟไป คนแก่เนาะค่ะ อย่างโตโต้ก็อยู่ไกลเหลือเกินนะคะ ก็นานๆกว่าจะได้ไปหา ท่านทีนะคะ เขาก็เข้าทางแม่ย่านั่นแหละค่ะ แฟนโตโต้ก็พูดให้ฟัง ว่าแม่ย่าก็ โทรมาหาแฟนโตโต้เหมือนกัน บอกว่าเธอพวกเธอเธอ ก็บอกว่าบอกแฟนโตโต้เองก็ดูแล เขาด้วยแล้วกันช่วงนี้เขาไม่สบายเขาเหมือนเป็นโรคจิตโรคประสาทอ่อนๆอะไรด้วย การงานไม่มี เขาก็กินเงินเบี้ยเลี้ยงของรัฐบาลก็เดือนละแค่ เจ็ดแปดร้อย ยูโรไหนจะค่าเช่าบ้านค่าอะไรอีก อันไหนที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะลูก ถ้าพูดเป็นภาษาบ้าน บ้านเฮาก็สิประมาณนี้นะซอยกันเด้ออย่าถิ่มอย่าป๋ากันเด้อ ซอยกันในนามมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้ประมาณนี้นะคะ แม่เขาก็โทรมาคุยกับลูกชายเขาอยู่ วันหนึ่งโตโต้ก็ไม่ได้สนใจหรอกค่ะ แฟนพูดอะไรให้ฟังเราก็ฟังไปตามที่แฟนพูดนั่นแหละค่ะ อย่างน้อยแฟนเราก็ยังเปิดเผยบ้างนะคะ ก็ยังพูดบ้าง ช่วงนี้ก็จะประมาณนี้หน่อยนึงนะคะ จนกว่าจะได้ไปประเทศไทยนู่นแหละค่ะ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นฉุกเฉินนู่นนี่นั่น หรือว่าแฟนเราเป็นบ้าไปตามเขาก็ มันเป็นเรื่องอนาคต ถ้าเป็น เราก็กลับบ้านคนเดียวไม่เป็นไรนะคะ ก็มานั่งเศร้าสร้อยหงอยเหงาหน่อยหนึ่งอยู่กลางสวนนะคะ เราก็อดคิดไม่ได้นะคะ ศึกทางนู้นทางนี้นะคะไหนอีแฟนเก่าเอ่ยไหนแม่ย่าเอ่ยอะไรเอ่ยเขาก็ยิ่งไม่ค่อยชอบเราเป็นทุนอยู่แล้ว แต่มุมมองของโตโต้เองก็การที่เขาจะกลับไปคืนดีกันมันก็คง มีเปอร์เซ็นต์น้อยในความคิดเราไม่ใช่ว่าเราเข้าข้างตัวเองนะคะ ก็ถือว่าเข้าข้างหน่อยนึงนะคะ เพราะแฟนเราก็สัญญากับเราเป็นมั่นเป็นเหมาะหลากหลายครั้งแล้วค่ะ สิ่งที่ผ่านมาก็คือให้มันผ่านไป เราก็บอกว่าก็แล้วแต่เธอนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ปรบมือข้างเดียวมันก็ไม่ดัง เผื่อถ่านไฟเก่ามันครุขึ้นมา เผื่อเธอไปหาเขา บ่อยๆ ไปนู่นไปนี่ หรือว่าเวลาเธอไปทำงานเธอแอบไปหาเขา แบบไหนยังไงฉันก็มองไม่เห็น เพราะว่าตอนนี้เธอก็ยังไปทำงานทุกวัน เธอเลิกงานกี่โมงกี่ยาม เธอกลับมาถึงบ้านเท่าไหร่ อันนี้พวกนี้ เราก็ไม่ได้จำกัดจำเขตกันอยู่แล้ว เราให้ความเป็นอิสระกันอยู่แล้ว โตโต้ก็บอกอย่างนี้ เธอก็บวกลบคูณหารเอาเองก็แล้วกัน แต่มีอะไรเธออยากจะพูดกับฉัน เธอก็พูดกันตรงๆนะ ไม่ต้องปิดบังฉัน การปิดบังกัน การไม่พูดกันนี่แหละมันทำให้เราคนที่ว่าไม่คิดมันก็อดคิดไม่ได้เนาะค่ะทุกคนค่ะ พักนี้มาก็นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่นะคะ หลับหลับตื่นตื่นบางครั้งเราก็คิดไปทั้งคิดถึงบ้านทั้งคิดถึงเมืองไทยด้วยนะคะ คิดไปตรงนู้นตรงนี้ก็เอาคำพระมาพูดด้วยอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเกิดแก่เจ็บตายสุขทุกข์หลายอย่างก็นี่แหละค่ะวันนี้อากาศดีๆก็เลยมานั่งกลางสวนหน่อยนึงซิว่าเป็นยังไงนะคะ เราก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์เห็นแมกไม้เห็นธรรมชาติแล้วก็เผื่อได้โล่งเบาสมองขึ้นหน่อยนึงนะคะ นี่แหละค่ะสวยงามเจียวนะคะ ถ้าฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวก็จะเหมือนหนังเรื่องไอ้แวมไพร์แวมไพร์ทไวไลท์เลยล่ะค่ะ ต้นไม้ก็จะใบร่วงหมดนะคะ เดี๋ยวฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็จะสวยนะคะ สีแดงสีเหลืองสลับกันนะคะ ถึงช่วงนู้นก็ค่อยว่ากันอีกทีโตโต้ก็จะมาหาถ่ายทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ดูกันนะคะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นเรื่องของแม่ย่ากับลูกสะใภ้กับโตโต้กับนี่แหละค่ะ ปัญหาของครอบครัวนะคะ ปัญหาเข้ามาเราก็ไม่ใช้อารมณ์พอแล้วกันนะคะ โตโต้เองก็ไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ เขาส่วนมากก็ใช้เหตุผลล่ะค่ะ แต่กับแฟนถ้าเขาพูดด้วย ถ้าพูดให้ฟังเราก็ฟังไปนะคะ เราก็ประเมินไปด้วยว่าจะเป็นยังไงยังไงนะคะ แต่เราก็จะไม่กระเตกกระตากมาก ไม่โวยวายไม่อะไรขึงขังขึ้นมาก่อนนะคะ พยายามใจเย็นแต่ก่อนโตโต้ก็เป็นคนใจร้อนนะคะ ตอนอายุรุ่นๆหน่อยก็ถือว่าใจร้อนหน่อยนึงเหมือนกันนะคะ แต่ตั้งแต่บวชเรียนเขียนอ่านมาก็หลากหลายอย่างก็ทำให้เราใจเย็นลงนะคะ เราเห็นโลกเห็นประสบการณ์หลากหลายอย่างก็คงจะทำให้เราเข้มแข็งนะคะ เรามาอยู่ต่างบ้านต่างแดนเนาะค่ะ คำว่าสู้คำว่าเข้มแข็งคำว่าอดทนคำสั้นๆทั้งนั้น แต่มันก็ใช้ได้เสมอนะคะ ปัญหาทุกอย่างมันก็เดี๋ยวมันก็มีทางออกของมันนะคะ เราก็รอลุ้นไปอีกเดือนสองเดือนเดี๋ยวได้ไปเมืองไทยแล้วอยู่กันสองคนแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะดีขึ้น เดี๋ยวเขาก็ได้ไปเข้าศูนย์บำบัดศูนย์ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพอะไรแล้วนะคะ อย่างน้อยก็เดือนสองเดือนถึงสามเดือน ตอนนั้นก็อาจจะเงียบไปหน่อยสำหรับเรื่องแฟนเก่าของสามีนะคะ เอาวันเวลาเป็นเครื่องตัดสินเป็นเครื่องพิสูจน์ล่ะค่ะ เราก็สู้ไปในทางที่เราทำได้นี่แหละค่ะ เราเป็นนางสาวไทยเราก็ต้องสู้สวยถึกบึกบึนรวมอยู่ตรงนี้เนาะค่ะ บางครั้งก็ถือว่าเหนื่อยใจเหมือนกันนะคะ ปัญหาแต่ก่อนเราก็เคยเจอกับคนไทยกับอะไรมาหลากหลายอย่าง พอกำลังจะเข้าที่เข้าทาง แฟนก็กำลังจะเกษียณกำลังจะอยู่กันสองตายายได้ไปนู่นไปนี่กันสะดวกเฮฮากันบ้างอะไรบ้างไปเที่ยวต่างประเทศบ้างอะไรบ้าง ก็กลับมามีเรื่องอีแฟนเก่าก็โผล่สโลกสเลกมานะคะ แต่ก่อนก็เงียบไปจริงๆนะก็นึกว่า เป็นยังไงก็เรื่องแล้วของเขาเรื่องของเขาเราได้ยินมาเรารู้มาอะไรมาเราก็นึกว่ามันจะเงียบหายไปโดยปริยายนะคะ ทีนี้ก็มาโผล่ทางนู้นโผล่ทางนี้เอา ถึงจังหวะที่มันจะวุ่นวายยังไงก็ ยังมี เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้นะคะยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ทุกๆท่านที่มาติดตามนะคะ นี่แหละค่ะชีวิตในต่างถิ่นต่างแดนนะคะไม่ว่าจะเป็นชีวิตเมืองไทยที่ไหนก็เหมือนกันปัญหาอุปสรรคมันก็มีกัน แทบทุกคนนะคะคนไหนที่ครอบครัวสมบูรณ์รักกันดีอะไรกันดีนะคะไม่มีปัญหากันก็ ถือว่าโชคดีบุญญาวาสนาเขาดีเนาะค่ะ วาสนาหอยเขาดีนะคะหอยเพิ่นหอยดีหอยโตก็คือว่าละหอยจิบจี้นะคะหอยกับกาก็ว่ากันไปนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวโตโต้ก็จะพาชมสวนพาชมธรรมชาติหน่อยนึงนะคะเดี๋ยวก็ค่อยจะกลับบ้านพอดีเอาน้ำเอาขนมเอาอะไรมาด้วยนะคะแล้วจะนั่งปิกนิกคนเดียวหน่อยนึงคุยกับ สิงสาราสัตว์เป็ดเปิดหน่อยนึงนะคะทุกคนค่ะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ ถ้าอากาศดีๆก็จะพาเห็นตรงนู้นตรงนี้เรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see.
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betraying my heart, my love, my life, the price? It's hard to fight, to fight goodbye. My heart, my love, my life.